หลุดจักของน้องทูใส่ก็คายแล้วพี่น้องเลยเนาะรถที่น้องทูใส่ขี่ไปถ่ายคลิปถูกมือถูกมือก็คายแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นไข่เอา้าเพิ่นเป็นไข่บ่เพิ่นเป็นไข่แต่จักมือแล้วนะวชองชองมือตั้งแต่มือกันควายรถถีบมาให้เจ้าผู้บ่โดยนั่ง,งกินนะนี่ทอดไข่ทอดไข่โดยทอดกินเองโดยอือสายไข่จะทอดให้ละ อืมอันนี้เลยอ่าน้องตาลถอดไข่กินเองไปน้องเลยใช่เอาสบายดีเด้อน้องเตยเด้อเ,เอาไข่อยู่บอ่ออีหล่ะอืมล,ลูกได้อยู่บอ่อลูกนางได้อยู่บอ่อลูกนางมาได้ช้ำ ขายจักมืออะไรล่ะอชองมือตั้งแต่มืออไอสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง FC เบิร์ดสุขูสุขคน หมองสุบอนเนาะสี่เขามาหับ zoom ิปนี้ที่เป็นเขาใจภาษาลาวเขาการยนินดีตอนหับเขาสู่ซองยูทูบน้องตูไซปันสุกอีกแล้วโดยมาผมมาพร้อมน้องตูไซมือนี้กัได้เดินทางมาหาน้องสาวเนาะน้องตานกับน้นนองเตยพี่น้องเลยฮก็คือว่าหลังจากที่ว่ามือน้องตูไซปริมามือหนึ่งนะพีองนเนาะมือบ้านนี่พอ างน้องตุไซกับไปเวียติดคาเวียคางานลายยางลายเนวเน็อพี่น้องพอวานีค่ะพอนองตุไซพิ่นมอยพิ่นไปเวียต่างแข่งกันเลยว่ผมมีคนเผาห่านน้ำแม่อีอย่างเนาะก็เลยว่าเผาห่านซอยแม่เมื่อวานนี่พี่น้องเลยแต่ก็กลับไปอาเวียอยู่สวรรค์นนเขตพี่น้องเลยทางอื่นน้ำเนาะก็เลยว่าวันมาหา น้องเพิ่นมากกมาแต่เวียกเมื่อวานนี่ก็คัมแล้ว่นองอ้งเลยถ้กลับไปหาดเลยเนาะเลยว่ามอเศร้านี่ก็สิมาหาน้องเพิ่นแต่เศร้าแต่ว่าน้องตุไซกับบริมาเนาะเพราะว่าไปเปิดห่านให้เม่พี่น้องพอยังบบมาเปิดห่านให้เมย์ตอนเทียงพี่น้องเลยตอนเทียงตอ้กรเทียงเลยรแหละตุไซก็เลยว่ามาเยี่ยมมายามบึงน้องเพิ่นก็เนาเป็นอยนะ่าใดเนาะ พากันอยู่กินยาใดสบายดียู่บ่หลังจากที่มามอบรถถีบให้น้องเตยกับน้องเตยเพ่อนพี่น้องเลยน้องต้านพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะมอบสิมอบรถถีบให้น้องต้านเพ่อนมือนันกัไปมาเลยเนาะเมื่อเดียวหรอกพี่น้องเ่็นไมาลายเหมือนเอามือเดียวเนาะพี่น้องตัวใ่ก็คืไม่หานนองต้านเพ่อนเลยว่าเพลินเห็ดยังอยู่เพื่นจงได้จึงแต่ได้ถีบมาเนาะก่อนสิไปกับพาพูดแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ น้องตูไซเนี่ยเด้อผสมมีความใจเด้อคลิปต่อๆไปเนาะโดยสันเดียขึ้นไปหาน้องเตยกันเลยปโดยพี่น้องเลยอืมนี่น้องไซก็มาผู้เดียวเนะาะมือนียขี่รถจักรพี่น้องเลยรถจักรเมย์หลุดจักรของน้องตุใส่ก็คลายแล้วพี่น้องเลยเนาะเออรถที่น้องตุใส่ขี่ไปถ่ายคลิปทุกมือทุกมือก็คลายแล้วเดี๋ยวนี้ยังเหลือแต่รถุเมย์คันเดียวพี่น้องเลย ขี่ถาเม่ันมเม่เอาโหลดไปเวียเอาไปตลาดอัตลีกะบม่ได้ไปมีรถขี่พี่น้องเลยมีแต่ถาไปก็ไม่ตุ้ซีดเพิ่นนั่นแหละกันว่าไปเวียทางไกลเนาะอ่านี่มือนี่กันปิง่งไก่มาฝากนอกสาวกับปิ่งตับพี่น้องเลยปิ่งที่เอามาจะหานของน้องตุ้ไซเองเนาะอ่าพาหานของน้องตุ้ไซขายปิ่งขาย,ขายเฟอขายกับก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเลยขายครบทุกอย่างสมตอกสมตำ อ่าน้เบิงึงน้องมันอยู่อยู่บ่เห็นเตีรถทีมันนี่เบิ่งเตีรถทีที่นอ้องตยไปซื้อมาหายเพิ่อนมือนานเลยน้องเอ้อ่าขึ้นไปหาน้องเหมือนกันตากันอยู่เพื่อนอยู่บด่ดีน้องสาวไผ่สานี่เอ้าน้องตาลสบายดีลูกละ่ะสบายดีอ๋อพอเห็นกันตั้งมือหนึ่งคิดหอดเขาอ,อยู่บ่ คิดฮอดอยู่คิดฮอดอยู่เลยอายุกรไพรา๊นซ่นอยู่กัะเอื้อใช้เอื่อยเจ้าอยู่เพื่อนไงอยู่เพื่อนไงเลยเพื่อนไ่เถ่าผั้บอโดยอือเพิ่นคือไปอยู่พื่นพุ่นเพิ่นเป็นไข่เอ้าเพิ่นเป็นไข่บอเพิ่นเป็นไข่แต่จักมือแล้วนะสองสองมือตั้งแต่มืออันคอยถีบใม้เจ้าผู้บอโดยอ๋อชุวเจ้าพากันนอนใช้ แต่ละมือเงินเงินใหญ่เงินใหญ่โดยบาร์นอนอยู่หนีบ่อฮมอีหลักกินข่าวแล้วยังยังม่ทันกินข่าวซ้ำฮะโดยหากกระเลือกของเฮียนบ่โดยโอ้จะเห็นย่างกินนะนี่ทอดไข่ทอดไข่โดยทอดกินเองโดยอ่าสายไข่จะทอดให้ละอืมอันนี้โดย อาน้องตาลถอดไข่กินเองพี่น้องเลยจะลี่ยยังแน่นี่เกลือแป้งน,นัวเกลือแป้งน,นัวเลยเอาเอาบอ่อของกินขวามา,หาให<จ>้่หูบอ่ออย่างอันนี้น <c oughs> ปิ้งไก่กับปิ้งตับแล้วกินข่าวนะแมะ่ซะข่าวมีอยู่บอ่<า>บอเอาไปให้เอื้อย ทอดไก่ไปให้เอื้อยเอาอีหลักกินแล้วยังบอกได้กินช้ำเด็กคือบอก,กินซะบอยากบอยากโดนอ,อ๋อข่าเศร้าอีหลักกินแล้วบ่กินแลว้วได้เงินมาเศร้านี่ไปเฮียนเท่ายเนี่ยนะหาพันหาพันเลยอ๋อจะทอดไข่ไปให้เอื้อยบอนี่โดยอาอไพา่เสนอข่าวมูเศร้านี่ฮะ แกเป็นไข่ไผ่หนึ่งเจ้าอโบ่โอ้น้องตาหนึ่งเข่าทอดไข่เห็ดยังกินกับเป็นนั่นนี่อ๋อใส่จะดังไผ่<ด>มอดมอดแล้วโ,<ด>โอ้บุ๋งพี่น้องเตาเป็นดังไผ่จะใส่ถ่านบ่อดังะโดยใส่ไม้ใส่<ด>ไม้ไม่อันนี้ดย ทานบ่มีบ่อยล่ะเถอะเสะเบิ้ทานเบ,นะบิดแล้วทานฮะโดยโอ้เงินอ้หายเงอนอะเบิ้ลเลยบ่อสิเงินเลยเอนนายเด้ลืมเลยบ่มืงิก่อนอ่าเชียวสืบทีไปฮะเงินไอ้ก่อนน่าสิบที่ไปฮะยังอยู่ยังอยู่โดยคันยังแล,ล้วไปซื้อฐานเด้อไม่พอยซื้อเละซื้อเละ ปัดนี่เด้อเฮือนฮะเดอเพื่อนนี่มีเตชจะมาอยู่แต่ตอนตอนตอนเว้นบอกดยอืมรถถีบได้สาวไว้ใช้รถถีบห้องน้ำไหวห้องน้ำยห้องน้ำไผ่ห้องน้ำเพื่อนนา่โอ้เพื่อนไม่ถ่าพวกดยอืมของกินได้สามีมือพวกเจ้าไห้ใส่ในเฮือนเฮือนนี้ดยยังอยู่บ่ยังใสายพายเขาไปเบิ่งดูยังหลายบ่ ยังน้อยหนึ่ง,ง,งยังน้อยนึงคือยังน้อยเอาหายป้าเอาหายป้าหาไผ่หายป้าผู้ใดน่เห็ุนเอาเชะเบืองดู้ใส่ไข่หยังจิกงโหน่อยล่ะเปิเปปด,ดนะปเบืองดูฮะไขก่ก็เออเลือดเึืงแตะอืมป่ะออกมาสผัดลมมีหลานี่โบมีบ,บ่อโบมีมันฮัต ตหยอ,อกตุยเย็นกรบโบมีโดยอยากกินอยอบอสนอมเย็นแต่ละมือโดยันอยากกินน้ำเย็นจะ,จะเห็นในไหนออกมาผิดก็ได้ไหมกินอยู่เพื่อนนั่ไหมกินอยู่เพื่อนน้ำอืมอ๋อไปซื้อน้ำก้อนมาโดยอ๋อใส่เอื่อยเจ้าเพิ่นเป็นข่ายปะเอากินแผ่เพิ่นเถอะปะน่ายจะไปแยบเหมืเพิ่นเลยปะเข่าโบอาบ่อ ทาคอยแน่ทาคอยแน่คอยย่าด้ี่นี่น้องเกเป็นยางไว้สักน่อยน้องตาลเนาะโอ้ยเขาถที่น้องลงสื่อส่องนีเนาะโอ้แป๊บหนึ่งได้น้องตาลแป๊บหนึ่งไปเบิ่งทางเข่ากับพี่น้องเลย hàng khẩu thang bay gần nhà cái nó Hãy subscribe gần nhà Ghiền hỏi Gõ โอ้อยคอขึ้นไปไหนเดอ้อนั่งเลยนี่ขึ้นไปคอขึ้น,นเอ้อไม่ยอมไม่ยามลูกหลานอืม,มเป็นเงินยายเงินไม่เทาเพิ่นนะพ่อเนาะใช้น้องเตยอ,อ,อยู่ไซนนะ่ะ ใชยเอาสบายดีเด้อน้องเตยเด้อเอาไข่อยู่บอ่ออีหล่ะอืลูกได้อยู่บอ่อลูกนางได้อยู่บอ่อลูกนงางมาได้ซ้ำาขายจักมืออะไรละ่ะช่องมือ ตั้งแต่เมื่อไอรมามอบลทกทีให้ผูบ้บ่โอ้พากินกินข่ากินยาเลยอยู่บ่สะ mm hmm. กินยายังอ่ะนะไพ mm hmm. ยไปซื้อมาให้ mm hmm. น้องไปซื้อมาให้ mm hmm. น้องเตยมานั่งถือไว้ใช้ลูกขึ้นมากินข่าวด้วยหรอน้องจะเห็นมาให้ลยนี่ลูกมาได้เทมม้ <c oughs> แต่แปลเอือ้อยลูกดูแปลเอื้อยมานลูกมาไวอ,อืมช่องนี่นอกช่องนีงยมันกินข่าวแล้วกินยาใส่หรือโอ้อัดผมให้เอืออ้อยเองทาน น้องเอ้ยอยู่กันสองน้องกับเบิง่งเอากันเนาะลาจิบเวลาเป็นกนะเวลาไข่เป็นน้อกมาเนอ้นองคนน้อน้องมัดผมไม่ออกมาได้อยู่บ่เอ้าออกมากินข้าวกินนำ้ำลกินยาใส่ ทางตาลจะไปซื้อ,อยังยาซื้อยาม,อมีอยู่บ่อเงินมีอยู่บ่อใช้นางพีก้อนอาชีธาน,นไปซื้อสายยานะ่ะอยู่ห้าไก่บ่อไก่อยูอยอ่แถวใดทางลุมผู้บ,บ่อโดยนางก่อนฉันจจะไปซื้อได้บ่อให้เอแกจะกินข้าวก่อนไปซื้อแต่ยาฮะ อืมหนังลงดุนนังลงไกเอื้อยฮะไอชิถามนี่น้องเตยข่าไขา่สองมือแล้วอ๋อแม่หูอยู่บ่อหรอหูจะโทรบอกลาวบ่ืมบ่ได้บ่ได้ไปกวดไปหามโมอบ่สอืมไปบ่ไปกวด ไปอยู่บอ่อมีแต่กินยาใส่ละล่ะกินยาใส่มันก็คายขึ้นอยู่บอ่อสะอืมจังขจาว่าคอยโทรมาจังหวาโทรหาบุติดนกตาลกับไปอังเฮียนบอ่อมชสาวนี่ไพะเสบงเอื่อ่ไเจาบังเฮียนนาย นายไพนนายนอนกะดุมเออยาย <c oughs> ค่อยะไรงง,งนายเนาะ,ะเจ้าเอิญนายบ่เอิญไม่เถ่าวเออืมนี่ปีเง,งินไก่อยางก,กินรถอีหละ่ะเมืองนองสาวกทอดไข่ไม่กินจมป่นหูจักควมย่งอยู่บ่อนองเตยเงินที่ย,ายอามาหายนะอ,อ,อืม คันว่าอันเป็นไข่แห้งเอาเงินต้องอาไปกวาดหรอเด้อหายป้าพาไปกวดเดยหลือเด้อคันเป็นยังแหละไอ้บอกให้โทรหาไอ้เนี่แหละเป็นไข่เป็นนาวกระโถโรดเฮียนายก็อยู่ใ,ใกล้ๆนี่ง่ายสิยแดดลงมาเขาเดียวไอ้เด๋ยวโบฮู้นอก่าเจ้าเป็นไข่ง่ายกับคาวเวียรเนี่ยช่วงนี้ไอ้ก็เลยว่าบริมมาฮาบริมมาฮามือวานนี่มือเดียนถูกเนาะ นายผู้ว่าช่วเจ้าว่าสบายกับมาหาแล้วเมื่อคืนนี่ค่ะมากินด้วยกันอ่ะน้องตาลบ่อยากเข้ากินแม่ละช่วยสบายได้ฮะจะมาเป็นไข่ได้คือไก่หอยหบ่อมือแรงน้องตาลก็ไปเฮียนบ่อโดย อพากันนอนอยู่นี่บ่กเมื่อคืนนี้ฮะ<ม>อืมข้ <c oughs> าวกินน้ำไซเดอร์แล้วก็พักพรอนเป็นตั้งแต่มือช่องมือล้างผู่มือมอหม้อทีมให้<ม>อืม มันเอะไคือมืแทนเพื่อนนีก็มีฟืนมีไพ่บอแมนอืมเน่หน่อยไพ่มาสบายนี่ป้าบอออสบายดีเด้อ โดยเอ๊ะคำวมาเย,ย,ย,ยี่ยมทั้งโลกั่วยขายเยู่ขิงข้าวอยู่เมนป้าบอนาไพ่อ๋อนาไพ่อืมเพิ่นขายจากมืออลไรนี่ชงมือชางมือเลี่ยนะเนาะอ,อ๋อคอยแล้วบอกผู้คอยบอกว่าคันไม่เวียคันนับเป็นยังไรโทรบอกเด้อคขอดโทรบอกคันนับเป็นขายเป็นน้าวน,านี่แล้วก็โทรบอกคอย บ่ได้พาเพิ่นไปกวดบ่ซะยังแล้วค่อยทักไปยุดมื้อนี้ค่อยไปหาแง่คอยมาแดงอือยันว่าคันนั้นนั่นพาเพิ่นไปกวดนี่เดอ้อคันเพิ่นยังบ่เซาฮะแต่บ่มีเงินพาไปเงินกะเงินตัวน่ะแหละเงินที่ค่อยเอาใหา้เพิ่นน้ว่ายน้ำพยายซะจักแล้วยังยังเท่ายหลังเงินตัวไอ้หายฮะหกแสนยังหกแสนอ,อ,อือ้ไม่ายแล้ว เอ้ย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 ของโตบ่นะเอ้าเอ้าพยาธเอื่อยกินแล้วนางมกนั่งกินกับเอืยพี่เมค็มอหนงไอ้นองไอน้องทเบิ่งเอากันเลยแน่นี้แหละขณะผู้นึงขายกันยังเรียผู้นึง เป็นยังกะเบึงเอากันกินลูกเอาไปให้อเต่ไปขอนับเป็นไข่แห้งแหละไป็กพาผนไปกวดวในเดือดเอเด้อเอาเงินที่อันอายเอาหายแล้วคะแนนเบิร์ดกระบอกง่ายคันบอกพ่อกันเดี๋ยวสิบ,บอกพ่อช่เจ้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศปูให้เพิ่นโหช่วยเพิ่นช่เจ้าเป็นไข่เพิ่นเองสิงเป็นห่วงแล้วเ <c oughs> ฟสเจ้าบริลลินบอกเฟสเจ้าฮะ, <c oughs> ะลิน ให้โทรวหาคือว่าได้ใช่ไหมมนั่นเอคะแนนเป็นยังเลยทัวบอกง่ายเดอ้อขันขายแห้งหเดอ้อยิ้มนะบอสขมอืมแม่แล้วคนไข่เนาะคนไขน่ขขขกินข่าวก็ข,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 ขกิ้นนำก็บ่แซ่บเลย ไม่ได้เหมือแล้วมีจอบเบิงแล้ว<อ>น,นีรด,ดงเดี๋ยวมีแต่ให้ป้าให้นภัยเพิ่นแล้วมาจอบเบิ่งเพิ่น,เ,นเดอรอ์นอยู่ไกลกะแ<อ>ม่ก็ใช้อยู่ไกลเนาะคันจิมากะเพิ่นก็ไปเห็ดเวียกหางเงินอิ่มแล้วบ่กิริยา ถ้าน้องถ้าน้องจะมาแล้วส้าจะกินข้าวกินยาพักผ่อนแบบนี้คณายู่ว่าเจ้าเป็นขายอะไรก็ซื้อยามาหายแล้วอายู่อเอาเงินมาใช้จะไปซื้อให้บแหหกกบบมีญยันพาแล้วครับครับกับบุญยี่ครับก็ซื้อข้าวปองข้ะโพดกินกันก็เลยเด็ดเดมมาเบิ่งแล้วกินกินพ้ลาบอ่ซื้ออะไรมากิน เงินน่ะเอาไปใส่โลดค่ะมันจําเป็นค่ะนี่คือเป็นไข่เป็นนาวเนี่ยเอาใส่โลดซื้อยง,ซ,องซื้อยาคือว่าไปกวดกับไปคันมีคนพาไปคันบ่ม,มีกะบโตบอกอ้าย้พาไปดอกไปเกาะไปกวด,กวดยงมอเฮานี่ยงมอเมืองกใกล้ๆนี่ไปกวดเบิ้งยานเป็นไข่แห้งค่ะอันตรายได้เป็นไข่นี่กันนะามายังอยู่กันช่องเอนะ้นะ้องซ้ำเดไปซื้อห่ไปเอา มาเลยบอลน้องตาลบู๊๊ยออาเงินไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่ะอะแเธียยาให้เกื่อยล่ะซื้อใหม่ซึ่งอยากกินถั่วคือไปซื้อยากีิวันแล้วออมานี่แม่ใค่เอายกินนะอ๋อจะแม่กิบกันออกไปเด้่ยมกินแล้วครับอะไ้น้องตาลมานหนังพีก่อนน้องตาบ้านหนังพีล่ะ Nakin nắng tin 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 dạ เปิดในหมมันจะข้านอนอยู่เพื่อนเทึงกับห้อนซํมได้เนาะแดดครับช่วงนี้กาอากาศห้อนด้แ่อนเพือนทาเรางระวังเด้อมุ่งเด้อทะลเามอเอาเามีแต่ว่าขันเป็นยังกันเป็นไข่แห้งเลยไข่ป้าคือว่าไข่ เอ้ยพี่ช่างพาไปเด้อคนแถวใกล้นี่เด้อ<ด>คือว่าคันมีคนพาไปก็โทรหาไอ้ยญาชิลงมาหาพาไปหมอดอกมีบอกเบอร์ขอเฟซไอ้ไอ้โทรมาะเจ้าก,ก็โทรกับเบอร์นะั่นแหละคันเราเป็นไข่แหงก<ด>ืมเงินคำกับไปใส่รลมันเป็นจำเป็นอน่างน้ฮะเราต้องประหยัดดอกน้อยว่าพื้นห้่สมุนเท่านเป็นหนหีไปมนันแห้งเสียน กลัวได้เงินสำนักหาเอาไปซื้อโลดหา,ห,าหาใหม่เงินหักคันเฮายัางหมดตายหาใหม่ได้เนา<ง>ะประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะอืมาเยีบยาเมืงอง,งน้องเตยกับน้องตาลเพิ่นน้องตาลกะบึงเอาืาอ้อยเด้อหล่าเดอร์อื่แหละอยู่กันสองเอ้นอ้องเลย ไปบ้องเฮียนมะเร็งกับอบเบิงบ่งเอือเอ้อยไม่ถึงแทนเพีนแล้วก็อยากให้พาร์ทก้เสกเนอะประมาณนี้สิเดี๋ยวไอ้กรับเพคันเดอ้อร์มีแต่ซศราอีไว้เดอ้อน้องเตยกะบมันมียังได้โทรหาไอ้ไอ้อบอกไม่ต้องเกรงใจดอกโทรมาโลดเพื่อนนายก็อยู่ใกล้ๆนี่นนนเพื่อนนายกับเพื่อนคอยอยู่เด้อยู่แถวเพื่อนพ่อบ้านย้อยกุมสี่ ผโมมโารดดคอยแหลนลงมาบานหาหน้าที่น้องตาลกระเบิ่งเอาเอื้อยมาแตงเฮียนก็นจะพาก,กันไปลินไยเดอร์น้องตาลมาเฮียนก็นมาเบิบ่งเอื้อยไม่ต้องไปลินเวลาเป็นไข่เป็นนาวนี้แหละจะกระเบิ่งเอากันนะครับก่อนตอนนี้เอาสบายดีอืม โดยแม่พี่น้องเลยเนาะนี่แหละน้องตุใส่คืดว่าสุพิ่นบอกจะเป็นยังพี่น้องเลยก็คืดว่าสบายดีอยู่เพราะว่าน้องตุใส่ก็บ,บอกอยู่ตั้งแต่มือมามือแรกเนาล็กนว่ามียังเลยให้โทรหาคอยว่าให้โทรหาหอ้ายเด้อว่าอันที่จ้ะสบายคือว่าเป็นขอเป็นไขาเป็นนาวก็โทรหาอ้ายให้สิแดดลงมา คือนั่นน, ah. นี่แหละน้องตัวไซกับบะฮู้วะน้องตาน้องน้องเตยเพิ่นเป็นไข่พี่น้องเอ้เพราะว่าน้องตัวไซกับโทรหาเพิ่นอยู่เมื่อวานนี่กับโรบดติดเนาะแล้วก็บมือเช้านี่น้องตัวไซกับโทรหาเพิ่นกับโรบดติดนี่พี่น้องเอ้ก็เลยว่าแล้วเวียมาแม่มาแต่ตลาดก็เลยพาลงมาเลยพี่น้องเอ้เนาะพาลงมากระทืบอ่าบะฮู้วะเพิ่นเป็นไข่นะพี่น้องเอ้มือวะเพิ่นเป็นไข่เป็นนาเอาซันกับซื้อยามาหายเพิ่นแหละ ก็มีแต่เอาปีงไก่กับป้งตับอะไรมาห้เพื้นน้องพี่น้องเลยเอาไปนี่เลี้ยพี่น้องเลี้ยสำหรับคลิปนี้กันผู้ใหญ่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตุ้ยใส่ในเลถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญทันได้อยากสอยเหลือทางน้องเตยกับน้องตาลเนาะก็ะทักมาหาน้องตุ้ยใายได้ด้อทางเฟซทางไลน์ส่วนตัวเนาะน้องตุ้ยใายก็ยินดีเป็นสะพานบุญห้พี่น้องเลยฮะก็น้องพื้นนี้กั น้ำสิไซค์กับโบมีเฮือนชิยูกะนี่แหละคือเห็นพี่น้องกับเฮือนเหมืนกันเฮือนหลังติดพันยูเนาะแต่ว่าเฮือนหลังนี้ครับเป็นเฮือนของเมทัลเฮือนเมทัลหลังนี้อันนี้เป็นเฮือนของ,น,งน่นนนอ,งนองตาลเพื่อนพี่น้องเลยน้ำสิไซค์กับโบมีเนะาะคนทำมันเลอกเกิดไ่ได้ถ้าเลอกเกิดได้มีมพะยะเกิดมาถูกยากลำบากปากมองดอกเนาะพี่น้องเลยมึงเฮือนทานเหมือนกัน น้ำสายของน้ำสีขาวก็ยังบ่มีพี่น้องเอลยขอโทษขออภัยเนาะลาเจ็บท้องปวดทายนักกัขงขามเงินคืนกนะผู้แรกแหลนลงป่าลงดอนอะไรพี่น้องเอลยนี่ก็เป็นน้ำชนนะเป่งมาแต่เฮือนไม่เท่าเนาะพี่น้องเอลยนะสำหรับคลิปนี้กะต่างผิดพลาดระการแตก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่นออ้นองเนาะสุดท้ายนี้นางตูไซกสิได้ขอกล่าวคำว,ว,ว่าสบายดี